แข็งแกร่งดุดัน บึกบึนกับ Hilux Revo Rocco ปี 2019 คันนี้เลยนะครับ คันนี้รถสวยมาก มีอะไรใหม่บ้างจาก Hilux Revo Rocco คันนี้นะครับ ที่เราได้มาคือแน่ๆนะครับคือไฟชุดด้านหน้านะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยดีไซน์มาใหม่นะครับ เป็นสีเดียวกับกระจังหน้าแบบนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยสีเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ เป็นลายของตัว Rocco กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเป็นสีดำนะครับ อันนี้มองใกล้ๆจะเห็นว่าเป็นดำสีเงานะครับ แล้วก็สำหรับมือจับนะครับ ก็จะเป็นตัวสีดำอันนี้ไม่ใช่สีดำเหมือนตัวโลนะฮะอันนี้สีดำเป็นดำเงา ถ้าดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ นี่นะครับ แค่สัมผัสนะครับก็นี่สามารถเปิดปิดประตูได้เลยนะครับ ผมคันนี้นะ คือเนื่องจากว่าของรถรุ่นนี้นะครับ เวลาขึ้นอ่ะมันสูงนะครับ แล้วก็จะมีเป็นบันไดมาให้ แล้วก็จะมีตัวมือจับนะครับ เวลาเราขึ้นรถเพราะว่ารถเราสูงขึ้นอย่างนี้ครับจะได้สะดวกสบายนะครับในการขึ้นนี่นะครับในการขึ้นลงนะครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายดวงใหญ่นะครับ แล้วก็กันชนเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวสีเดียวกันกับ roll bar ด้านบนนะครับ กล้องถอยหลังของ Revo Rocco เนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงนะฮะจะไม่เอียงตามล้อนะครับ เวลาเราหักล้อเลี้ยวมันจะไม่เอียงจะเป็นเส้นตรงนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในของ Revo Rocco คันนี้นะครับก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ หน้าตาเหมือนกับตัว Fortuner เลยนะครับ โอเค กด Push Start นะครับผมนี่นะครับ คันนี้เป็นแบบ Push Start นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Air Digital นะครับ auto เรียบร้อยนะครับผม เครื่องเล่นเป็นหน้าจอแบบสัมผัส แล้วก็รุ่นนี้จะมาพร้อมกับ Navigator นะครับ มีนี่ครับ มีแผนที่มีเนให้เรียบร้อยนะครับผม เกียร์ก็เป็นทรงสูงนะครับ อ๋อ คันนี้จะมีตัว Sequential Shift ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบขับแบบสนุกสนุกนะครับ อ๋อ มี Sequential Shift นะครับ แล้วก็จะมีตัว Eco Mode Power Mode พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน Multi Function นะครับผม แล้วก็รุ่นนี้จะมีมาพร้อมกับ Cruise Control นี่เลย อันนี้ดีมาก มี Cruise Control แล้วก็จะมีกล้องติดหน้ารถนะครับ แท้เดิมโรงงานมาจากโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับ บันทึกตลอดเวลาที่เราขับรถนะครับ แบบนี้เป็นความปลอดภัยนะสำหรับเจ้า Toyota Revo Rocco ปี 2019 นะครับ คันนี้ถ้าเกิดเป็นป้ายแดงอยู่ที่ราคา 1,259,000 บาท แต่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ เปิดอยู่ที่ราคา 989,000 บาท มีประกันเครื่องเกียร์นะผม มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง มีบริการหลังการขายอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจนะครับผม เข้ามาทดลองขับคันนี้ ติดต่อมาได้ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ได้เลยครับ